สวัสดีแฟนๆ คลื่นวิทยุ พลปดอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า Travel Radio ขณะนี้ท่านกำลังรับชมรับฟังรายการ E-Business นะครับ ดำเนินรายการโดยผมบรรเจิดยอดสิรินะครับ หรือที่ใครๆเขาเรียกกันว่าพี่ออสน้ำดี อย่างไรก็ต้องขอใช้เรียกตัวเองว่าพี่ออสแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นคำคุ้นเคยนะครับ เป็นที่รู้จักกัน วันนี้นะครับ เป็นวัน เสาร์นะครับที่สองพฤษภาคม สองห้าหกสามนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันเสาร์ ปกติรายการ E-Business นะครับ ก็จะมีทุกๆวันเสาร์ เวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่งนะครับ วันนี้ที่เราอยากจะมาพูด อยากจะมาคุยกับทุกๆท่านนะครับ ว่า New Normal หลายๆคนคงได้ยินนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้คนมักจะพูดถึงว่า New Normal เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งนะครับ เป็นวันแรงงานปกติ พี่ออสเนี่ยก็ทำงานมาแทบจะไม่เคยได้หยุดนะครับ เมื่อวานก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่หยุด แต่ไม่ได้หยุดทำงานนะครับ หยุดอยู่บ้าน ที่เราเรียกว่า work from home นั่นเอง ที่สถานีของเรานะครับ อ่า เขาเรียกว่าปิดไม่ให้เข้ามาที่สถานีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พี่ออสมาสถานีวันที่ ยี่สิบสอง วันสุดท้ายนะครับ มาประชุม ก็ได้รับมอบหมาย ให้มาดูแลเรื่อง Digital Marketing นะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องของ คอนเทนต์ ของวันเสาร์อาทิตย์ ก็เรียกว่ามาช่วยเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะพัฒนา ศักยภาพของรายการให้ ดีขึ้น ซึ่งหลายๆคนดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เรามาจับ นะครับ ก็คือในเรื่องของ Marketing แต่ Marketing ทุกวันนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นทางด้านออฟไลน์นะครับ ที่เราต้องทำกัน แต่เรามาเสริมในด้านของออนไลน์มากขึ้นนะครับ ก็เลยต้องมา มาช่วยนะครับ มาทำความเข้าใจกับหลายๆรายการบางคนที่ ท่านอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับเทคโนโลยี อย่างรายการ E-Business นะครับ ก็เป็นรายการที่ สนับสนุนและส่งเสริม เอส เอ็ม อี ง่ายๆนะครับ E ก็คือคำว่าอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ หลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วนะครับ ว่า ในเรื่องของเทคโนโลยีสมัยก่อนอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญ ที่เราเคยได้ยินคำว่า disruption และมันก็ disruption มาหลายๆธุรกิจ แต่วันนี้ครับมันเร็วยิ่งกว่านั้น เมื่อมันมีในเรื่องของ ไข้หวัด ซึ่งเป็นโควิด ซึ่งหลายๆคนไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้ป้องกัน และไม่ได้เรียนรู้ว่าจะอยู่กับมันได้ยังไงนะครับ ศัพท์ที่ใช้คำว่า new normal ซึ่งปกติเราทำ ทำแบบนี้อยู่แล้ว แต่ปัจจุบันนี้เราอาจจะทำแบบเดิมไม่ได้นะครับ และแบบที่เราทำใหม่ๆ มันก็จะเป็นแบบ เรียกว่า new normal ก็คือเป็นแบบปกติที่เราจะต้องทำงานแบบนี้ อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าไม่ได้เข้ามาสถานีหลายวันนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ตั๊กซึ่งเป็นผู้กำกับนะครับ พี่ตั๊กก็จัดรายการ อา อาหารไทยแท้แม่ให้มาทางวันอาทิตย์นะครับ ก็มีโอกาสได้เจอกันวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ที่มาประชุม และพี่ตั๊กก็เห็นว่าผมเนี่ยเข้ามาดูแลในเรื่องของ Digital Marketing เพื่อนพี่ตั๊กแกมีโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ที่เขา อ่าเป็นพี่ตั๊กเป็นนักแต่งเพลง เป็นผู้กำกับ พี่ตั๊กเห็นว่าในช่วงนี้มันมีในเรื่องของโควิด และพี่ตั๊กอยากให้กำลังใจก็เลยแต่งเพลงนะครับ ในช่วงโค อ่าในช่วงที่สงกรานต์หลายๆคนไม่ได้กลับบ้าน เพลงนี้ก็เป็นเพลงให้กำลังใจนะครับ ที่อยากให้กับหลายๆคนได้ได้ฟังกัน นะครับ แล้วก็ พี่ตั๊กให้พี่ออสเนี่ยให้ผมเนี่ยมาช่วยดูแลในเรื่องของการ สร้าง การรับรู้ผ่านระบบ ออนไลน์นะครับ เราก็เลยมีการพูดคุย เราเจอกันวันเดียวนะครับ เราเจอวันที่ ยี่สิบสาม เจอทีมงานไม่กี่คนนะครับ วันนั้นก็ยังเจอน้องบอมที่เพิ่งมาซ้อมนะครับ แล้วก็ซ้อมเพลงกัน แล้วพี่ออสก็มาคุยมาพูดคุยนะครับ แล้วก็ไปเตรียมการ หลังจากนั้นต่างคนต่างก็ไปทำบ้านใครบ้านมัน เรามีระยะเวลาแค่ สี่ วันนะครับ ในการทำงานนี้ ก็ใช้จะบอกว่าใช้ work from home แล้วก็ต้อง ทำตั้งแต่เริ่มต้น เฮ้ย เราจะวางแผนยังไง เพื่อใช้เวลา สี่ วัน นะครับ ในการที่จะดันเพลงนี้ขึ้นสู่ YouTube ไม่ได้ยากนะครับ แต่จะทำยังไงให้การเข้าถึงได้ ก็เลยมีการตั้งเป้าไว้ว่า ระยะเวลาแค่ไม่กี่วันนะครับ เราต้องทำให้โควิดเข้าถึงผู้ฟัง นะครับ หนึ่งหมื่น วิว อันนี้คือเราตั้ง เค พี ไอ นะครับ และเดี๋ยว หลังเบรกเราจะมาคุยให้ฟังว่าเราทำยังไงนะ ตอนนี้ในภาพสไลด์ขึ้นมาแล้วว่ารอวันโควิดซานะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานนะครับ น้องๆเตรียมเพลง แล้วก็ฟังเพลงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยว่าเพลงนี้ทำยังไงให้ได้ หนึ่งหมื่น วิว ภายในระยะเวลาแค่ สามสี่ วัน สามสี่ วันหลังจากที่เรา อัปโหลดขึ้นไปแล้ว แต่เรามีเวลาเตรียมการแค่ สองสาม วันนะครับ เราทำงาน work from home ต่างคนต่างทำงาน เราทำด้วยอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาพบกันหลังเบรกดีไหมครับ เดี๋ยวฟังเพลงแล้วก็ฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการ แล้วเดี๋ยวพี่ออสจะมาขยายให้ฟังว่า โควิดซาเนี่ย เราทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังเบรกนะครับ